เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ เสือโหยเข้าครัวคลิปนี้มาชวนทำยำไข่ดาว ไปดูกันครับ
วัตถุดิบนะครับไข่ไก่หมูสับมะเขือเทศหัวหอมใหญ่ขึ้นช่ายต้นหอมน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลทรายพริกขี้หนูน้ำมันพืช หั่นผักครับ จุดไฟตั้งกระทะรอกระทะร้อนครับผมเดี๋ยวมาทอดไข่ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับผม ใส่ไข่ลงไป โอ้สวยงาม ทอดไข่ดาวให้สุกทั้งสองด้านนะครับผม เอาให้มันเหลืองสวยพลิกไปพลิกมาเนี่ยแหละ นี่นะครับสวยงามนี่ สวยมาก โอเคจุดไฟตั้งเตาใส่น้ำร้อนนะครับผมเพื่อที่จะรวนหมูลงไป เมื่อน้ำเริ่มเดือดหมูเริ่มสุกก็ปิดไฟได้เลย ครับผมเดี๋ยวไปทำน้ำยำกัน ครับมาหั่นไข่ดาวหั่นตามชอบนะแต่ผมจะหั่นเป็นสี่ด้าน มาผสมน้ำยำกันนะครับ น้ำปลาครับน้ำตาลทราย ผมใส่2ช้อนชาพอ พริกขี้หนูซอยตามใจชอบเลยนะครับผมจะเริ่มใส่ที่1ช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็เริ่มคนให้น้ำตาลละลายนะครับ ครับผม เมื่อคนเข้าที่แล้วใส่หมูสับครับ คนให้เข้ากัน ขอชิมหน่อยนะครับ เริ่มได้ที่นะครับใส่ผักที่เตรียมไว้ได้เลยไป นี่ครับผักใบเขียว ไป คลุกอีกหน่อยนะครับ โอเค ไข่ดาวเรามีแล้วนะครับ เอาใส่ไข่ดาวไป มาแล้วยำไข่ดาวของเรา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปชิมกัน
ยำไข่ดาวมาชิมกัน รสชาติจะไปในทางไหน